ทาง คณะทำงานได้นำหนังสือแล้วก็รายงานการประชุมส่งให้กับคณะกรรมการแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน นะครับ ทุกท่านแล้วนะครับ ขอรบกวนทุกท่านนะครับ ได้ลอง อ่านและตรวจสอบตรวจทานแก้ไขนะครับไขนะครับเรียนแจ้งในที่ประชุมได้เลยนะครับ นะครับ ครับขอยกมือด้วยนะครับ ระเบียบวาระที่สองสมาคม WINDSURF แห่งประเทศไทยในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ว่าปีที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์ก็ยังไม่ได้ร่วมแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกซีเกมหรือว่ารายการใหญ่ๆในระดับประเทศนะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องทำให้เกิด ความล่าช้าแล้วก็อาจจะต้องมีการงดบ้าง หรือว่ามีการเลื่อนการจัดการแข่งขันบ้างนะครับ ก็พอจะสรุปการแข่งขันของสมาคม WINDSURF แห่งประเทศไทยได้ ในปีที่ผ่านมาคร่าวๆเป็นสามรายการหลักๆนะครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ สมาคมก็ได้มีการจัดการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ทั้งหมดสองสนามนะครับ ซึ่ง รายงานผู้ได้รับรางวัล แล้วก็ได้รับการ รางวัลต่างๆเนี่ยนะก็อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบห้า ถึงหน้าที่ สามสิบ นะครับ ก็คือแบ่งเป็นสองสนามนะครับ ส่วนรายการที่สามารถจัดการแข่งขันได้นะครับ ในรอบปีที่ผ่านมานะครับ ที่ต่างประเทศนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งรายการนะครับ ที่ทางสมาคม WINDSURF แห่งประเทศไทยนะครับ ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ก็คือรายการสิงคโปร์สิงคโปร์ Open Windsurfing Championship นะครับ ที่ East Coast นะครับ East Coast นะครับ ที่สิงคโปร์นะครับ ซึ่ง Men อันดับที่สองนะครับ นายบุญยฤทธิ์สังเงินนะครับ ก็มีผลกระทบต่อ ทุกๆสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย
อิทธิพลเพิ่มมาตลอดเวลาทำให้เราอดทนแล้วก็สู้ กันมาได้อย่างต่อเนื่องก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ที่กล่าวไปด้วยครับถ้าไม่มี อะไรแล้วก็ขออนุญาตปิดประชุมครับขอบคุณกมทครับ